วันนี้ผมจะมาทดลองกลไกการเกิดแผ่นดินไหว อุปกรณ์ต้องมีไม้บัลซ่า ยาว สามสิบ เซนติเมตร กว้าง สาม เซนติเมตร วิธีการทดลอง หนึ่ง เตรียมตัวดันปลายไม้โดยวางมือบนปลายไม้ทั้งสองข้าง ใช้มือสองข้างดันปลายดันเข้าหาปลายไม้ทั้งสองข้างอย่างช้าๆ พร้อมสังเกตการเปลี่ยนแปลงลักษณะของไม้เสียง และการสั่นสะเทือนของแผ่นไม้ ตั้งแต่เริ่มดันแผ่นไม้จนกระทั่งแผ่นไม้หัก เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงลักษณะของแผ่นไม้ แต่ละขั้นตอน สรุปผลการทดลอง เริ่มจากตอนดันปลายไม้เข้าหากัน ไม้จะค่อยๆงอตัวตามแรงดัน และเมื่อดันไม้เข้ามาจนเกือบชิดกัน ไม้ได้เกิดเสียงดังพร้อมกับมีแรงสั่นสะเทือนที่ไม้ หลังจากนั้น ไม้จึงแตกหักออกจากกัน